พบกับดาราร่องหมาก นะครับ แต้ม 0-0 ฝั่งอูแสงได้เสิร์ฟก่อนครับ น้องทัพลากมาเตะ แต้ม 0-0 ปุ้นเสิร์ฟมา เอาจอดเตะ เรียบร้อยดีครับ คนเสิร์ฟ น้องทัพเปิดหนึ่งขปุ้นยก น้องทัพเตะเรียบร้อยดี 0-0 ทนเสิร์ฟ น้องทัพเปิดแป๊กครับเรียบร้อยดี 1-0 น้องทัพเปิดลากเองครับ เขียว ครับนาทนเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปน้องทัพเปิด ปุ่นยกทับ เขียวติดนิดเรียบร้อยดีครับ เป็นต่อครับ แต้ม 3-0 เสิร์ฟไปติดนิดนะครับเปลี่ยนทรง แต้ม 0-3 มาไงปุ้นเสิร์ฟมา จอดเปิดนาทนยก จอดเตะ เรียบร้อยครับ 3-0 มาไงครับเสิร์ฟไป ลูกออก แต้ม 0-3 แล้วครับ เสิร์ฟมานาทนเปิดหนึ่ง ยกขึ้นจอด เตะติดนิดครับโอ้น่าเสียดายครับลูกนี้ยกเข้าไปสวยนะครับ แต้ม 1-3 ปุ้นว่าไงเสิร์ฟผ่ากลางนาทนยกขึ้น จอดเตะเรียบร้อยดีหายเลยครับลูกนี้ แต้ม 3-1 เสิร์ฟไป น้องทัพเปิดหนึ่งปุ้นยก ทับเตะ เรียบร้อย แต้ม 4-1 ปุ้นเปิดหนึ่งเรียบร้อยจอดเปิดขึ้นเหยียบปุ้น ต่อหนึ่ง นาทนเสิร์ฟไป ติดเน็ต ไปไหนครับลูกนี้ เอาขวาสุดนาทนจับอยู่ครับยกเข้าไปจอด เตะลูกดีครับ แต้ม 5-1 ปุนทัพจะเอาอยู่หรือไม่ดูลูกนี้ครับ เตะโอ้น้องทัพเตะหนักมากครับลูกนี้เสิร์ฟ มา เอาจอดรับได้ครับนาทนยกเข้าไปจอดเตะ เรียบร้อยดี เอาแต้ม 5-1 ครับ ฝั่งนี้นำไปเยอะเอาเปิดขึ้นน้องทัพเตะ มาไงครับเตะดีครับลูกนี้ บ้าง แต้มยังเปลี่ยนเสิร์ฟอยู่ครับเอาเสิร์ฟไป ลูกออกครับลูกออก แต้ม5-1ว่าไงน้องทัพเปิดหนึ่ง น้องปุ่นยก น้องทัพเตะสวงเน็ตไป เอาแต้ม6-1เสือไปน้องทัพเปิดหนึ่ง ปุ่นยก ทัพเตะติดเน็ตอีกแล้วครับ2ลูกรวด500นาทนเสิร์ฟ เอาทัพเอาเปิดแต่ครับโอ้โหแต่ก็เป็นต่อ1แล้วว่าไงฝั่งนู้น เอาเปิดหนึ่ง ยกขึ้นเอาลากเอง เอาเกี่ยวได้ เอายกขึ้นน้องทัพ อ้าวน้องทัพยังเตะได้ครับลูกนี้1-8ว่าไงเอาเสือไป จอดเปิดหลุดครับลูกนี้ แต่ยังห่างครับแต้ม2-8เสือไปน้องจอดเปิดหนึ่งช่างทนยก จอดเตะ ครับเอาเรียบร้อยดีล็อกอยู่หรือไม่8-2เสิร์ฟมาน้องทัพเปิดหนึ่ง ปุ่นยกเอาน้องทัพแก้ไปครับเอา ลูกออก เอาแต้ม9-2เสิร์ฟมา ทัพเปิดหนึ่งปุ่นยกเข้าไปน้องทัพเตะ เตะดีไหมน้องปุ่นเสิร์ฟเอา แต้ม2-9เสิร์ฟไปเอาน้องจอดเปิด ช่างทนยกจอดเตะ เอาลูกออกไปครับแต้ม3-9ว่าไงฝั่งนี้เสิร์ฟไปเอาฝั่งนู้นเปิดได้ครับยกขึ้น เตะเอาลูกออกครับแต้ม4-9เสิร์ฟไป ไม่ข้าม แต้ม9-4ว่าไงปุ้นยกขึ้นน้องทัพ ถือว่าแก้ไขดีมากครับน้องทัพ ไม่แต้ม4-9เสิร์ฟไปเอา เปิดดี เอาแก้ไขมาได้ไหมแก้ไขมาได้ยกขึ้น1 2เตะ แมตช์นี้ แต้ม5-9ขอบปุ้นเสิร์ฟไปน้องจอดเปิดหนึ่งช่างทนยกขึ้นจอด เตะเรียบร้อยมาเรื่อยๆ9-5เอาน้องทัพเปิดหนึ่ง ปุ้นยกขึ้นน้องทัพมาไงอ้าวน้องจอดเกี่ยวได้ครับ เอาขึ้นนิดนึงเตะ เรียบร้อยดีแต้ม5-9เสิร์ฟไปเอาน้องทนเปิดหนึ่ง ยกขึ้นจอด เตะติดเน็ตไปครับ ฝั่งนี้ไล่ขึ้นมานะครับ6-9เสิร์ฟไป เปิดขึ้น เตะเรียบร้อยดี แต่ว่าแต้มเป็นรองเอาแต้ม9-6เสิร์ฟมาเสิร์ฟดีครับลูกนี้เรียบร้อยไล่ซ้ายสุด แต้ม10-6 เปิดหนึ่งยกขึ้น เตะเรียบร้อยดีครับ ยกแบบนี้ก็หายนะครับ เอาแต้ม6-10เสิร์ฟไปเสิร์ฟดีครับลูกนี้เอายกขึ้นมาได้ไหม เรียบร้อยดีครับ เอาครับแต้มไล่ขึ้นมาครับ7-10เสิร์ฟไปเอาน้องจอดเปิดได้ ช่างทนยก จอดเตะเรียบร้อยดีครับเตะเข้าตัวเลยมาดูกันที่แต้มนี้10-7เอาเปิดหนึ่ง ยกขึ้น เอาเตะได้ครับโอ้ยลูกนี้สวยงามมากครับ เอาครับแต้มไล่ขึ้นมา7-10เสิร์ฟไปเปิดขึ้น ยก เตะเอาติดเน็ตไปแล้วครับ มาดูน้องปุ้นเสิร์ฟ เอาแต้ม8-10เสิร์ฟไปเอาเสิร์ฟโปกหลังไหมครับเอาเปิดหนึ่ง ยกขึ้น เตะเรียบร้อยดี ฝั่งนี้จะล็อกอยู่หรือไม่มาดูกัน แต้ม10-8เสิร์ฟมาดีครับลูกนี้ อ้าวว่าไงน้องปุ้น อ้าวแก้ไปครับออก แต้ม11-8น้องทัพเปิดหนึ่ง ปุ้นยกขึ้น เตะ อ้าวโดนหน้าแข้งครับแต่ข้าม แต้ม8-11ปุ้นเสิร์ฟไป น้องจอดเปิดหนึ่ง ช่างทนยกซ้ายครับจอด เตะเตะเข้าตัวเลยครับ
กรรมการไม่ขานกรรมการไม่ขาน
อ้าว
กรรมการไม่ได้พูดน่ะ
เสิร์ฟมา ไงครับ
มีดวงแล้วแต่ก่อนเราแพ้เราเว้ย
ตะกร้อไตนิดเกือบข้ามมา เอาแต้ม8-11เสิร์ฟไป เสิร์ฟพลิกเน็ตไปครับเอา มาไงฝั่งนี้ จะเก็บหมูตกได้หรือไม่ ยังเก็บหมูตกได้ครับ มาครับแต้ม9-11เสิร์ฟไป กรรมการบอกว่าดีครับ เอาแต้ม10-11เสิร์ฟไปกระทนจับอยู่ยกขึ้น จอเตะดีครับลูกนี้ เอาแต้ม11-10น้องทัพเปิดหนึ่ง ปุ้นยกขึ้นน้องทัพเตะได้หรือไม่ ติดเน็ตไปครับ นะครับอีกแต้มเดียวเกมครับ12-10เอาล็อกอยู่หรือไม่มาดูลูกนี้เปิดขึ้น เอาเตะแก้ไปครับเอาช่างทนเกี่ยวได้น้องจอร์ดเตะ อ้าวเรียบร้อยดีครับอ้าว ครับฝั่ง